เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC แล้วก็ต้องขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ทุกท่านให้เกียรติ รับชมทักทายโดยเฉพาะคุณลุงคุณป้านะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัด หลายๆคนส่งเหรียญเข้ามาขายให้ครูโด่งหลายคนก็เสนอเหรียญ ให้ช่วยดู บางทีก็หลายๆคนก็บอกนะครับเอ้ยไปดูช่องนู้นช่องนี้พอไปสอบถามก็โดนเขาว่าเอาบ้างอะไรบ้าง บางคนครูโด่งเข้าใจนะครับเพราะว่าก่อนที่ครูโด่งจะมาศึกษาเกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์เนี่ยครูโด่งก็เหมือนกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนั่นแหละเพราะว่าพอเราไม่รู้เราก็ไปสอบถามพวกร้านใหญ่ๆบ้างก็โอ้โหโดนคอมเมนต์น่าดูเลย ก็สำหรับครูโด่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสงสัยตรงไหนสอบถามได้ยินดีนะครับเพียงแต่ต้องขอออกตัวนิดนึงอย่างที่ว่าครูโด่งทำงานประจำเนาะพอเราทำงานประจำปุ๊บ บางที เราตอบช้าเพื่อนๆพี่น้องก็อย่าโกรธเคืองกันอย่านอยกันเนาะก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนะครับ ก่อนอื่น ครูโด่งบอกนะครับมีเพื่อนๆพี่น้องหลายคนส่งเหรียญเข้ามาและสอบถามว่าครูโด่งอยากได้เหรียญ อะไรมากที่สุดเดี๋ยววันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึง2เหรียญนี้นะครับที่ครูโด่งอยากได้มากที่สุดนะครับในตอนนี้ขนาดนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะมาพูดถึงนี้ครูโด่งขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยหลายคนที่เป็น FC อาจจะเคยเห็นเหรียญนี้นะครับเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นอยู่นี้ บางคนก็บอกว่าเป็นเหรียญ แตกลายงานี่ตรงนี้แตกลายงาถามว่ามีรอยแตกร้าวไหมมันก็ออกเป็นที่ผิวเหรียญนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ก็ แตกเป็นที่ผิวเหรียญตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีบางคนก็เรียกกันว่าเหรียญปั๊มไม่ติดก็ถูกต้อง เพราะมันเห็นตัวอักษรบางคนก็บอกว่าเหรียญตกทรายนี่ครับผม นี่แล้วแต่คนจะเรียกเลยนะครับแต่ครูโด่งบอกเลยนะครับว่าเหรียญแบบนี้ลักษณะนี้ ครูโด่งมองว่าเป็นเหรียญ ชำรุดจากการใช้งานเช่นบางทีอาจจะโดนสารกัดกร่อนเยอะไม่ว่าจะเป็นน้ำกรดหรือว่าน้ำยา ล้างห้องน้ำหรือว่าจะเป็นน้ำส้มสายชูอะไรที่มันเป็นกรดหรือแม้แต่ซอสมะเขือเทศซอสพริกก็เป็นกรด ถ้าไปแช่นานๆก็มีโอกาสเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นใครเสนอเหรียญแบบนี้มาครูโด่งขออนุญาตปฏิเสธนะครับทำความเข้าใจกันเนาะ โอเคไหม อ่ะ ผ่านไปแล้ว1เหรียญทีนี้มาถึงเหรียญที่ครูโด่งอยากได้ มากนะครับสำหรับเหรียญนี้ถ้าเกิดใครมีก็เช็คเช่นเคยติดต่อมาที่โด่ง SC2375 ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin มี QR Code ทิ้งเอาไว้ให้นะครับ เหรียญที่ครูโด่งอยากได้ตอนนี้นะครับก็คือเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกนะครับ ผลิตออกมานี่โอ้เป็นพันเป็นร้อยเป็นพันล้านเหรียญ เนี่ยครับผมด้านหลังเป็น ตาพระราชพิธีกาญจนาภิเษกส่วนด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญการออกแบบดีไซน์เหรียญนี้ดูนะครับจะเห็นว่านี่นะครับ นี่ด้านหน้าในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับออกแบบดีไซน์มาจะเป็นพระเศียรตรงต้องขออนุญาตจริงนะครับคือมีคนเสนอเหรียญพระเศียรตรงมาขายครูโด่งเยอะมากบางคนยังแยกไม่ออกเลยนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกถ้าเป็นพระเศียรตรงนี่ถือว่าเป็นเหรียญปกติ เป็นเหรียญปกตินะครับแต่ว่าเหรียญที่ครูโด่งตามหาคือเหรียญที่เป็นเหรียญพระเศียรกลับหรือว่าเหรียญพระเศียรสลับ พระเศียรกลับหรือว่าเหรียญพระเศียรสลับ 100% ก็คือถ้าพลิกมาแบบนี้แล้วเป็นพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับครูโด่งรับซื้อนะครับ 1,000 ถึง 1,500 บาท ถ้ามันไม่ใช่ว่าเก่าและดำมาก 1,500 บาทเนี่ยได้ โอเคไหม นี่ครับผมคือเราก็ตามหาแต่ว่าถามว่ามีคนมาเสนอขายไหม ของครูโด่งนี่ มีคนเสนอขายมาพระเศียรเอียงพระเศียรขวางนะครับแต่ว่าพระเศียร กลับหรือพระเศียรสลับ 100% เนี่ย น้อยมากน้อยมาก โอเคนะครับใครมีก็ทักทายเข้ามาแต่นิดนึงใครที่เป็นช่างกลึง นำ2เหรียญนะครับนำกลึงกลึงด้านเนี้ยปื๊ดพอกลึงเสร็จปุ๊บ เช่นกลึงออกไปเท่าไหร่วัดความสูงจากตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วไปกลึงอีกเหรียญหนึ่งเอาเข้ามาประกบไว้ด้านในโดยใช้กาวอีพ็อกซี่ อัดลงไป ครูโด่งบอกนะครับครูโด่งก็พอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องทำพวกนี้หลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับน้ำหนักเท่าไหร่ครูโด่งก็ทำได้มันไม่ยากหรอก โอเคไหมนี่ครับผมเพราะฉะนั้น หลีกเลี่ยงนะครับ เนาะแล้วก็เป็นการผิดกฎหมายด้วยโอเคไหมครับสำหรับเหรียญแรกพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับ 100% โอเคนะทีนี้มาถึงเหรียญที่2ที่เราก็ตามหามาอยู่สำหรับเหรียญนี้ก็ต้องบอกว่าครูโด่งก็ตามหามาพักใหญ่ๆมีอยู่1เหรียญ เราก็เก็บเอาไว้นะครับคืออันนั้นไม่ต้องคือใส่มงใส่เมาส์ใส่ตลับเกรดอย่างดีไม่เอาออกมาแน่นอนเก็บเอาไว้นะครับ เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงก็คือดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญ50สตางค์ปีพุทธศักราช 2530 เหรียญ50สตางค์ปีพุทธศักราช 2530 นะครับจำนวนการผลิต หน่อยเดียวเองนะครับหลักพันเหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ ที่1ของเหรียญ50สตางค์ทองเหลืองใครมีนะครับครูโด่งก็ตั้งเอาไว้ 10,000 บาทบวกลบ ถ้าเหรียญสวยๆก็ 10,000 บาทบวกถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้ก็1บาทลบลงมา ลองดูนะครับปี 2530 อีกเช่นเคยใครที่เป็นช่างกลึงช่างเจีย บางทีนำเหรียญปี 2531 33 หรือแม้แต่ 36 อะไรพวกนี้มาแต่งหัวเพื่อให้เป็น ปี 2530 หลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่ามันดูไม่ยากหรอกจริงๆมันมีวิธีดูหลายจุดด้วย นะครับผมนี่คือ2เหรียญ2พ.ศ.ที่ครูโด่งตาหานะครับ1เหรียญ พระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับกาญจนาภิเษกเหรียญ1บาท กาญจนาภิเษก 1,000 ถึง 1,500 บาท 2เหรียญปี 2530 เหรียญ50สตางค์ปี 2530 10,000 บาทบวกลบ ถ้า เหรียญสวยก็ 10,000 บาทบวกถ้า เหรียญผ่านการใช้ 10,000 บาทลงมาแล้วแต่สภาพเหรียญก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ